โอเค อัปเดตกันนะครับ กับคูโบต้าของเราที่สวยสุดๆ จริง ๆ ในวันนี้นะครับผม อัปเดตกันก่อนนะครับ หลังจากเราปล่อยไลฟ์คลิปออกไปนะครับผมก็ลูกค้าได้เข้ามาจับจองกัน เกือบหมดแล้วนะครับ เหลือตัวไหนบ้างเดี๋ยวไปดูนะครับผมนะ ตอนนี้คือเราจองกันมาหมดเกือบจะหมดแล้วนะครับอันนี้ก็คือฝูงนี้นะครับก็คือเราเหลือ 3 แถว AR 21 AR 317 ARN 317 นะครับ ER จองไปแล้วนะครับ เหลือคูโบต้า SRJ 5 คันนี้นะครับผม คันนี้ยังเหลือนะครับ 1 2 3 คัน SRJ 6 นะครับคูโบต้า SRJ 2มี swing lever จองไปแล้วนะครับผม SRJ 3 นะครับ เหลือแค่ 4 คันนะครับผม จาก 12 คัน แล้วก็ SRJ 3คันนู้นจองแล้วนะครับ นี่ 1 1 2 บนรถอีก 2 คันนะครับผม เป็นทั้งหมด 6 คันนะ ตอนนี้จองไปแล้วเหลือแค่คูโบต้า SRJ 3 นะครับ98,000 บาทนะครับ พร้อม service พร้อมจะส่ง SRJ 6 140,000 บาทนะครับผม <coughs> แล้วก็คูโบต้า SRJ 5 คันนี้1 0 0 0 0 หนึ่งเดี๋ยวนะเฮ้ย เดี๋ยวเกาหลีคันนี้เปล่า เกาหลีนะอ๋อโอเค เหลือ SRJ 5 คันนี้นะครับผมตัวนี้สวยกริบมากเลยนะครับคันนี้ไมล์น้อยมากไมล์100กว่าชั่วโมงนะครับตัวนี้120,000 บาทนะครับผมแล้วก็170,000บาท2คันนี้นะครับ เหลือแค่นี้นะครับ เหลือแค่นี้นะครับผมนะ
J6 J5
แล้วก็เหลือแค่นี้นะครับสับรถเกี่ยวสวยๆ คุณภาพจากร้านนักบินอวกาศตอนนี้ก็อัปเกรดให้ดูก่อนนะครับ จากการที่เรากดเอาหน้าจอไลน์เลยผลเข้านะครับเดี๋ยวเราส่งไปแล้วแล้วก็ออกเดินทางนะครับ เดี๋ยวนะ แล้วก็จองไปแล้วนะ จองอยู่บนสองคันนี้คือไปอีสานนะครับอีกสองคันไปนะครับก็ตระกูล AR ไปหมดแล้วนะครับ ก็ฝากกันเข้ามานะครับ ของดีสวยๆ เหลือแค่นี้เหลือน้อยนะครับผมวันนี้จับช่างเบิร์ดนะครับผมนะรถดีคุณภาพการันตีโดยผมเองนะครับ วันนี้ผมช่างเบิร์ดสวัสดีครับและอย่าลืมเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0925982111 นะครับโทรเข้ามาได้นะครับ วันนี้ผมช่างเบิร์ดทิ้งเบอร์โทรและไลน์ไว้ให้ ไปครับผมไปเท่ไปไปไปเลยนะครับผม สวัสดีนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมนะครับ รถสวยปีนี้หมดแล้ว รออีกทีฤดูกาลหน้านะครับผมนะ เพราะว่าเราจัดการเต็ม steam ให้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับราคานี้พร้อมสวยๆให้คุณ สวัสดีครับ